สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันจากกรณีที่นายณวัฒน์ อิสระไกรศีลซึ่งตอนนี้ป่วยเนื่องจากว่าติดเชื้อโควิด -19 แม้ว่าเวลานี้อาการจะดีขึ้นนะครับแล้วก็นายณวัฒน์นั้นได้มีการไลฟ์สด แล้วก็บอกว่าอยากจะให้บริษัทในเครือ CP ซึ่งเป็นของเจ้าสัวธนินทร์ เจียรวนนท์ออกมาบริจาคเงิน100ล้านบาทเข้าโครงการณวัฒน์เพื่อคนไทยเนี่ยนะฮะ ซึ่ง หลังจากนั้นปรากฏว่า ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า CP ก็ได้มีการออกมาเป็นจดหมายข่าวเนี่ยนะครับบอกว่าในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์นั้นได้มุ่งมั่นในการที่จะช่วยเหลือประชาชนในหลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งรวมๆแล้วใช้เงินไปแล้วกว่า 1,200 ล้านบาท แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่จบนะครับซึ่งนายณวัฒน์นั้นก็มีการไลฟ์สดตอบโต้อีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งเนี่ยนะครับ ดร.กิติทัศน์ชัยประสิทธิ์นักวิชาการอิสระและอาจารย์ด้านสถาปัตยกรรมสอนพิเศษด้านปรัชญาทางด้านการเมืองเนี่ยครับได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับจากกรณีที่นายณวัฒน์ อิสระไกรศีลไลฟ์สดเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะขอเงินจากทางด้าน CP 100 ล้านบาทบอกว่าเกินไปไหมครับแบบนี้มันเรียกว่าข่มขู่แล้ว หลังจาก CP ออกแถลงการโต้ณวัฒน์ว่าได้บริจาคช่วยสู้โควิดไปแล้วกว่า 1,200 ล้านแต่นายณวัฒน์ยังไม่จบบอกว่าจะเอา100 ล้านจาก CP ให้ได้และไม่ต้องมาบอกว่าบริจาคไปแล้ว 1,200 ล้านเพราะเขาไม่สนใจผมจะเอา100 ล้านจาก CP ไม่ต้องมากระแทกผมไม่ต้องมาออกข่าวว่าให้ไปแล้ว 1,200 ล้านเรื่องของพวกแกแถมยังมีการไล่ตระกูลเจียรวนนท์ออกนอกประเทศไล่ให้กลับประเทศจีนไปด้วยทั้งที่ในความเป็นจริงธนินทร์ เจียรวนนท์เขาก็เป็นคนไทยเกิดเมืองไทยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มึงกลับประเทศมึงไปเลยมึงออกไปอยู่ประเทศที่มึงเคยมา มึงรีบกลับไปเลยญาติอยู่ทางไหนมึงไปทางนั้นเลยไอ้พวกนี้รวยเพราะคนไทยแล้วคนไทยก็จนเพราะมัน แฮชแท็กเหยียดเชื้อชาติ นี่ฮะ แล้วก็ทางด้านดร.กิติทัศน์นั้นก็ยังให้ข้อมูลเนี่ยนะครับภาพประกอบข่าวกรณีที่นายณวัฒน์นั้นเนี่ยนะฮะยังคงที่จะ เรียกเงินจากทางด้าน CP 100 ล้านบาท เมื่อไม่ได้เนี่ยนะก็ไปฟาดงวงฟาดงาที่จะไล่เขาออกนอกประเทศนายณวัฒน์เป็นใครทำไมถึงกล้าในการที่จะไปข่มขู่แบบนี้เข้าข่ายเรื่องของการข่มขู่กรรโชกทรัพย์หรือไม่ นะครับเมื่อเขาไม่ให้ก็คือเขาไม่ให้ แต่นายณวัฒน์นั้นพยายามที่จะไปไล่เขาออกนอกประเทศนี่เป็นเรื่องราวนะครับที่หลายคนนั้นก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการกระทำของนายณวัฒน์นั้น มันไม่เหมาะสมนะครับอยากจะช่วยเหลือประชาชนตามวิถีทางของตัวเองก็ช่วยไปไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอเงินจากใครหรือจะต้องไปข่มขู่ใครใครจะให้นายณวัฒน์ก็เป็นเรื่องของ ความเสน่หาส่วนตัวที่จะให้แต่ว่า CP เขาก็ออกแถลงการเขาก็มีวิธีการในการช่วยเหลือของเขา นี่แหละครับเลยเป็นที่มาที่ดร.กิติทัศน์นั้นได้เขียนเรื่องนี้เอาไว้ว่านี่มันเป็นการข่มขู่ ในการที่จะ เรียกเงินจาก CP ครับ